สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูพามามูพิธีสู่ขวัญตำรับไทยทรงดำนะครับ ที่หมอพิธีนะครับ เขาจะเรียกแม่มดนะครับ หรือเมง ไม่แน่ใจนะครับ เป็นการพิธีสู่ขวัญเรียกขวัญอาจารย์คมไตรเวท คนจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณนะครับ ลูกศิษย์ที่มารับเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ เสียดายนะครับ ผมไม่ได้มาตั้งแต่ต้นของพิธีกรรมนี้นะครับ
ก็กินก็เป็นเนื้อควันเนื้อควันหัวหน้าก็เนื้อก็เป็นเนื้อควันหน้าแดงเมืองโตหลวงเป็นกินเป็นตรงน้ำเมืองเจ้าก็จงล่วงกินก็ต้องตรงน้ำก็เก่าควันเขาเป็นเขาก็ลายควันตุ้งป่าตุ้งฝ่ายก็เดือดควันเลี้ยงวัวก็ตายควันเลี้ยงควายก็ร้อนควันก็แม่น้ำหัว ควันตัวงอวังยาวเนื้อควันเอ็ดเบ้าเอ็ดสาวเฮือนก็เฮือนเมียเฮือนเงยควันเอ็ดเสือเอ็ดเฮือนก็เฮือนแม่ของ ก็กินซึ่งก็เป็นเนื้อควันเนื้อควัน
ที่ได้ยินอยู่เนี่ยนะครับ เป็นภาษาไทยทรงดำนะครับ
กินซึ่งก็เป็นเนื้อควันเนื้อควันเต้เล็กกินแตงควันเต้แดงกินอ่อยควันเต้น้อยกินไส้นอนเหลืองหากินไส้จังไหวนอนเมืองนอนมอนยังไหวเงินเขาเชือนกว่างมันล้อมจังโงกวันคืนอู้มาควันเลยยังไม่มีก็เนื้อกระตูเลยกับมึงน่ะ
ฟังไม่ออก
ยังแม่ควันกินแล้วแก้วล่างหมอที่เราเมื่อก็ฟ้าแม่นางห้างแม่เบาเจ้ากินน้ำนั่งเงินนักข้ามคุณคุณควันคือที่คือบ้าคนอื่นเจ้าก็กินก็รักควันกินเหล้า ไปก็กินไป เออต่อไป กินเหล้าไม่นาง
ก็ดมอย่างเดียวเลย
มันลุกเรา
เรา
เอากินเหล้าไม่นางเลย กินมา
อันนี้ตรงต่อไปนะ
มาต่อหรอกมึงเอาไว้หันต่อ ไปที่นี่ ไป ยังแม่ขวัญ ว่าแม่นางห้างแม่เบาเจ้าน้านั่งเงินน้ำคำเป็นคุณขวัญคือยาละแก้วแม่บ่คือเราแม่บ่มีเลยขวัญ
ดมเอาก็ได้
มันกินเดียวแม่เบาเนี่ยลง
กระดกเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
นางลงคือลงคือไหลไทยตาต้องตาไปขายของลงจากลงจองแต่ที่มาหัวกระโดดของเมาเว้ย
หมด
โยมเมต้องก็กินเจ้าเก่าน้ำเมต้องก็กินเลี้ยงกินว่าน้ำจองว่าอยากเอาน้ำต้องกินมือเซลออกเดี๋ยวกินนอนอายากินแล้วก็ยังโยนน้อยตอนยาต้อง
หมดเลย หมดเลย เฮ้ยดมเอาก็ได้
ถึง ป่านเตยเตียวไอ้ต้องตุ้งสองตุ้งสามล้วนฟังกองยากินเร็ว
บอกให้ดมเอา
แต่มาแล้ว หมอที่เรามา ป้า
เล่นเราเล่นแต่
ฟังลูกเกิดมียา ทำบ่าวคุณทางเจ้าทางตั้ง
ไม่ได้
โอ้ฟังเบาแล้วเนี่ยล้อเบาแล้วเนี่ยตัก
จริงๆแล้ว
ยาสีเบาคุณมา ไปที่ไปนาย ไปนาย ยา อันยักษ์ออกกาบ่ายยายออกกาคือคุณกำ ยังเอาฝ่ายยังลงปลาเบามันน้ำ ลงปลาเบามันกว้าง จองข้อต่างไว้เชื้อลงใจ ยากินเร็ว ยาลาก็ยังแอบง กูลายังแอบงยิน ยากินเร็ว ตกว่าแรงก็แรง แปลงว่าแล้วก็แล้ว ยากินเร็ว แก้วล้างหม้อที่เราเมื่อ ที่เราเมื่อก็เจ้าเมื่อพายเมื่อมาน เจ้าเมื่อพายเว้นยืน เว้นลมให้มันไป ไปที่ไม่มัน เว้นตายให้มันหนีไป ไปต้านไม่ว่า มันหนีเป็นลำหนึ่งหา มันหนีเป็นหนามหนึ่งวาพันวา เอาไปมันขึ้นมันเหนือปานหัว มันหักตกลงต่ำลงต่ำปานคน ยากินแล้ว เราก็ยังแอบง กูเรายังแอบงยินได้ ยากินแล้ว ตกว่าแรงก็แรง แปลงว่าแล้วก็แล้ว ยากินแล้วแก้วล้างหม้อที่เราเมื่อก็ยาเกี่ยวเบาฟางห้างเบาเลือด ยาเกี่ยวเบาเลือดเป็นลูกควันคน นะ ยากินแล้วเลือดที่เนื้อเนี่ยเลี้ยงไก่เจ้า เบาอยู่ฟ้าเนี่ยเลี้ยงไก่กิน เบามันต่ำตั้งจัก หาจองมันต่ำตั้งจอง หาแหนมันต่ำตั้งเป็นเรื่องเรื่อง ยังเอาฝ่ายลำนี้มาอ้อม เอาฝ่ายลำอ้อมลำตางมาวาง มาวาง แม่ควันที่หมอกมาอ้อม แม่ควันที่ปิว เขาอยู่ลมหายา เขาฟ้าฟ้าบนดิน หาแกนในตั้งคือตั้งแดงจังไหล ยาลาก็ยังแอบง กูลายังแอบงยินได้ ยากินแล้ว ตกว่าแรงก็แรง แปลงว่าแล้วก็แล้ว แก้วล้างหม้อที่เราเมื่อ ยังแม่ยาเรายังแอบ จุคนที่มาเดียวหน้าเต้าปานมา จุคนที่มาหน้าเต้าปานเมือ จุคนมานั่งรอ นั่งออกปันเขาสองล้านตัวเอง มันอยู่เขามันได้ ใจเขามันหมอง ได้กินปอมมันหาสวนหมูงาม โปกปันกินงาม ต่อจวงลวงต่อหลอม กินติ้งหัวติ้งหางติ้งก้างติ้งดิน กินก่อนกิน
ไอ้เหี้ย เอานี่มาใส่ก็ได้นะ
กินเต็งหมูยาต่อตัว
อาจารย์กลับก่อน เดี๋ยวไอ้ลูกน้องไปหาที่ไร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อรีบกลับเปียกมา
ได้ครับ ต้องแต่น้องกินมันมันกินนางก็ติ้งน้อยน้อย ติ้งเดียวแดงน้อยแดงกลาง ติ้งที่อันตนา ติ้งปลาลัง ติ้งน้อย ปันมันหมูลง ติ้งกับปันสองไอ้เจ้านา กับปันสองนาเขาอ่อนเขาอยู่เขาอยู่เลย แคบกินหวาน เขาอยู่บงอยู่ปันกินแคบ หาปลากินเร็ว ตกว่าแรงก็แรง แปลงว่าแรงก็แล้ว ยากินเร็ว แก้วล้างหม้อที่เราเมื่อ ที่เราเมื่อก็เจ้ามีจงพุ่ม เจ้ามีนมเมียลาเลี้ยงดู อย่าหาดูหายก็แห้งก็ขาวก็โคปานล้างหน้าแรง อย่าหาดูหายก็แห้งปานล้างหน้าทราย อย่าดูลายดูร้อน เรื่องมันอุ่นมันจมมันโตมันไป ดูหายเนี่ยจำดูตาย ดูตายเจ้าขึ้นเมื่อไหร่จะหายตาการตาเปื่อยก็คืนเลย ยากินแล้ว
สมัยแป๊บหนึ่ง
ทีนี้ตกว่าแรงก็แรง แปลงว่าแล้วก็แล้ว
อย่าผิด วางไว้เลย ช่อง 7 ได้เลย ช่อง 7
ยากินแล้วแก้วล้างหม้อจีเหล้ามือ ที่เราเมื่อก็ <coughs> เจ้าแม่หนูเต็มป้าเจ้าแม่ลาไม่อุ่มเต็มเสีย สายอูเนี่ยตกปลากาสายลาเนี่ยตกปลาไม้สายอูเนี่ยสวยหางไปนาสายลาเนี่ยสวยหางไปป่าปานน้ำปานกลุ่มอยู่ลุมไห้มาฝันใจอูมันหมันต่อแกงลาซาปันซาอยู่ลุมน้ำมาฝันตื้มสายลาต่อคาเนี่ยขาดเมื่อขาดแต่หาฝันตื้นน้ำลันลันลันเนื้อยากินแล้ว ยาเราก็ยังแห่บ่ฮู้ปูเราก็ยังแห่บ่ยินยาบ่ยาหันบ่ยีย้อนสอนยาก็ปู่สอนสิงปานต้อยติงสายตองเป็นติงสองติงสามอยู่วันฟังปอม <coughs> ยากินแล้ว ยาความเหียงสลุนยิงใจยาความหายสลุนยิงใจปู่เอ๋ยรู้อายรู้นี้เตือน ยากินแล้วโตกว่าแรงก็แรงแปลงว่าแล้วก็แล้วแก้วล้างหมอที่เราเมื่อก็ <coughs> ยา น้องเป่าปูลูปากควัน เจ้าไม่อู่กลางนองไม่จักไม่จ้องกลางน้ำอู่กลางน้ำอู่จ้องจ้องกลางนองจ้องปัดจ้องไปมูหยา ยากินแล้ว ยาหาลูตานคำมิงมาหายาลูตานคำซามาสอนยาลูตานคำจอนตาถีมาเอา ยานกกินทีมินขามเมื่อผายยานกจอฟ้าบินผายเมื่อกินดินยาปองกันนองยากันเหงื่ออยู่น้ำยาเกียกันเป็นตัวเล็กจะมาหลอดตาแหวกโตแม่ยาลิดกันแต้วกันลิดไปเต่าให้เต่ายาหากากินลิดไปเนื้อยาหากินเอาหลัวตามผ้าลงยันเอาเสียมตามกันลงโคดพูดดวงกว่างอะไรเพียงเอิกพูดดวงเลือกอะไรเพียงกอที่มากอโหนหับปลานอนที่มากอร้อนหับปลาใสไปใสไปใสก็ปลาออกไปออกไปห่อก็ซุ่มเข่ากกซ่อมม้อยปลามาปลาที่กินน่ะไปกินก็เลนดินแหน่นปลาที่เห็นน่ะไปเห็นก็ดินแกนใจเรือง ยากินแล้ว ยาเราก็ยังแห่บ่งูปูเรายังแห่บ่งินได้ยากินแล้วปู บ่ว่าแรงก็แรงแปลงว่าแล้วก็แล้วยากินแล้วเกี่ยวล้างหมอที่เราเมื่อก็ยาแน่นน้ำเน้นไฟนั้นยาแน่นน้ำปักไก่แน่นไฟปักหมันเอื่อยปักจันหินแห่สายเหลือง
สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นนี้เป็นพิธี
ยากินแล้วแน่นน้ำจังหามันไหลแน่นไฟจังหามันหงหามันหงต้องสุดนางอามันหงต้องป้านางอัน
บายศรีสู่ขวัญ ของชนเผ่าไทยทรงดำนะครับ
หามันหงต้องยันตีนอน
ที่เจ้าพิธีที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็น
ยาเอ็ดควันกุกควันกวนยาเอ็ดควันหมอเสาแกนตาควันไฟมันออกขนตู้มันออกหูตัง
เขาเรียกว่าแม่มด นี่นะครับ ไม่ค่อยบ่อยครั้งนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้
ยากินแล้ว ตกว่าแรงก็แรงเลี้ยวแปลงว่าแล้วก็แล้ว
มาทำคลิปข่าวเป็นความโชคดีของช่อง MUTELU
ยากินแล้วเกี่ยวล้างหมอที่เราเมื่อ ก็ยาหูมิงมีแหนงูแนนเหือดเหือย <coughs> ยากินแล้วจังดิดสลาขึ้นเป็นกีไม้ซาตามหูลิงหูลาลอมแม่นางอัวตามหูหลัวลอมแม่นางยาวฟาดมังทรายเป็นแง่หางปลาฟาดมังฟ้ามันไล่แก้นเกื่อมเอื่องมังทรายเป็นล็อกแพนาเนี่ยเป็นลังกษาแนวไตเมืองเปียงลงสอน ตำหูมันเป็นแพรมันเป็นแพรพื้นดีโหมเนื้อมันเป็นเสือพื้นกว่างแพรแหลโหมตนอำญาติวายานานญาตานวายาจัน10 ปีตั้งกะยกก็ดี10 ปีจังกะยาก็ดีฟ้าฟ้าฟาดปื้มก็ดี10 ปีต่อบาเข่าเก่าฟ้าต่อบาคิงปงอ่อนก็ดีบติวายานานบตานวายาจัน มกสวยเป็นขี่มอดนั่งเร็ว ตองสลอดเป็นยาวสาวลังเร็ว กี่เน กี่แนแม่นกี่ไตเฮา เขาเกิ้งปื้มแน่ของแม่เจ้าลัน ฮูยาตินกาซ้อหายากินเต้น ฮูยาตินกาแคนกาว่ายากินสืบ สืบผลกวงแล้วสืบผลเนาะ สืบผลเคาะแล้วสืบผลกลาง ตั้นกลางหันมันหมั่นยิงเขาไปหลัง ยาเราก็ยังแห่บ่ฮู้ ปูเรายังแห่บ่งินได้ยากินแล้ว ตกว่าแลงก็แลง แปลงว่าแล้วก็แล้ว ยากินแล้วเปลวลังหมอจีเล่าเมือ จีเล่าเมือก็ยางนอบปลาปู ลุปลาขวัญนองปลามันปันปลาเลี้ยงปลาปอย
สวัสดีครับ พรุ่งนี้เป็นวัน
ยากินแล้ว
คนจอมขมังเวทของ
ตกว่าแลงก็แลงแล้ว แปลงว่าแล้วก็แล้ว ยากินแล้วเกลวลังหมอจีเล่าเมือก็ยา
ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ
ไก่โกกโลกไก่เฒ่าเล่าไก่มิงไก่ขวัญ
ตำรับ
ยากินแล้วจังเอาฝ่ายหมู่มาฮ้องหอไก่ ฝ่ายนามาฮ้องหอไก่ แม่ลำแม่หลอน เอามาฮ้องเสาหอซา แม่ไก่กามาฮ้องหอบุง ฮ้องจิบจิบจังเอาอ้อ ฮ้องจอกจอกจังปงไก่หาว จังจับปงไก่บงจังปอย ปอยสติตุ่มไม้สร้าง ปอยทะยางไม้ไผ่ ปอยสตุ่มไม้ไหลสันตำ เกลือไก่เหาเกลือกวงโน โกไก่เหาโกกวงหวง ยาหัวไก่เข่าป้าวเล้าเย็นแล ยาหัวไก่เข่าป้าวแปะเย็นกิน หงจิกินหายาญากาจิกินหายาหาม หายาแกวงหงเมื่อกาจอมพา หายาแกวงกาเมื่อกาจอมล้าน เฮาไก่เมื่อตอดเข่ากินเดียน หมอดตอดเปียนกินป้อม ไหลกินป้อมสองวางวางแห <coughs> บ่ตีว่ายานาน บ่ต้านว่ายาจาน เฮ้ย เหนื่อยกันเด้ <laughs> เกลือไก่เหาเกลือกวงโลก โกไก่เหาโกกวงหวง ยาหัวไก่เข่าป้าเล้าเย็นแล หัวไก่เข่าป้าแปะเย็นกิน หงจิกินหายาญากาจิกินหายาหาม ยาแกวงหงเมื่อกาจอมพา ยาแกวงกาเมื่อกาจอมล้าน เฮาไก่มาตอดเข่ากินเดียน หมอดตอดเปียนกินป้อม ไหลกินป้อมสองวางวางแห เฮาไก่มาอยู่โลกหลวงกว้าง มาสร้างโลกเหงาอุ้มคุ้ม ไก่อยู่ตุ่มเนี่ยมันจ้างโต ไก่อยู่โลกเนี่ยมันจ้างหาย ไก่โตปีคันข้างบ่ดี ไก่อาปีคันทรงบ่ดี <coughs> โอ้ย เหนื่อย ป้าไปแล้วคนนี้ บ่ตีว่ายานาน บ่ต้านว่ายาจาน ยากินแล้วตกว่าแลงก็แลง แปลงว่าแล้วก็แล้ว ยากินแล้วแก้วล้างหม้อจีเล่ามัวก็ยา ถ้วย ยาถ้วยบ่ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ จีเล่าเมือก็ยา นินน้ำนินไฟ ยานินน้ำปักไก่ นินไฟปักมัน เอ่ยปักจันแง่สายเหลือง ยากินแล้วนินน้ำจังมันไหล นินไฟจังมันหุง น้ำยังหาไหลกวงหม้อกวงแองสั้นๆ ไหลไปไหลมาขันเก่า บ่าวโบกเนี่ยหาตกมาป่าน บ่าวสานเนี่ยล้นมากอง ยิ่งเหยื่อเนี่ยหาอาดปลาหาไม้ หาดินเจ้า ดินเจ้าหลวง มันไหลหลวงขี้คอย ดินเจ้าน้อย มันไหลน้อยได้เกี่ยวเคี้ยเคี้ย ดินเจ้าผัวเกิ่งเจ้าเมียเองโรยลงป้อม ยากินแล้ว อย่าหาคำรู้ อย่าหาลูตานคำวิ่งมาหา อย่าหาลูตานคำซาเมือสอน อย่าหาลูตานคำจอนตาถีเมือเอา อย่าหานกกินพีบินขามเมือผาย อย่าหานกจ้อฟ้าบินผายเมือกิน ดินอย่าปองกัน นองอย่ากัน เหงื่ออยู่น้ำอย่าเกียกัน เป็นตัวเล็กจะมาหลอดตาแว ตัวแม่อย่าลิดกันแต้ว กันลิดไปไฮ่เต่า อย่าหาหงกิน ลิดไปเนื้ออย่าหากากิน จังเอาหลัวตามผ้าลงหยัน เอาเสียมตามกันลงโคด ขุดดวงกว้างอะไรเปียงเอิก ขุดดวงเลิกอะไรเปียงกอ จะมาขอหูหาปลานอน มาขอร้อนหาปลาใส ไปใสไปใสกระเป๋าออกไปห่อไปห่อก็ซุ่มเข่าโคกซ้อมม้อยปลามาได้ยากินแล้ว ตกว่าแลงก็แลง แปลงว่าแล้วก็แล้ว แก้วลังหม้อที่เราเมือ <clears throat> ที่เราเมือเฮือนมิงปันลานเมือเฮือนขวัญ อืออาบ้านนาลากะกันเฮือนขวัญ อาขวัญกินเดียวเฮือนขวัญอย่าตกปางยาง เนื้อฟ้าตางอย่าตกเฟยเสย ฟ้าฝนตกอย่าหัวเสาลมแปง ฟ้าแลดแรงอย่าแสตีนอน ไม้เม็ดได้ไม้เมืองดุมมาป้า ก็ขวัญเลยกาเม็ดกาเมืองจวงเปียงเมือโยด เฮือนขวัญหามันหุ่มยังปีไม้แม่น หามันหุ่มยังไม้แกน ดวงยีผู้ลา ฟ้าฝนตกเขาเห็นตูบจูหน้า เนื้อฟ้าฮ้องเขาเห็นตูบจูเสือง เบือนเปียงเขาเห็นตูบจูตน เกิงจูจีกบกันกินเฮือนกว้าง เนื้อขวัญเลยสั่งเฮือนดวงยาห้าง สั่งเฮือนเก่าอย่าวาง วางห้องอย่ากะเลี้ยว ผีทิวอย่ากะแล่น ผีแอนมาหน้าต่างอย่าเดียว ผีแขวงเปียว สิบวาซาวาอย่าเหลือ อันก็ตกเกิ้งก็ไห้ อันก็ไห้เกิ้งก็เหี่ยว เป็นคนเต่าตั้งนานเป็นคน เป็นคนอย่าฟังความผู้โตเหาะ เหาะมันกินมาเบา เป็นเด่นมันกินมาปลายกู ตานเห็นตานที่ค้ำปืนเมื่อขา ตานเห็นตานที่ค้ำหน้าไม้กาการมายิง อันก็ตกเกิ้งก็ไห้ อันก็ไห้เกิ้งก็เหี่ยว เป็นคนเต่าตั้งนานเป็นคน เป็นคนอย่าฟังความผู้โตไก่ ไก่กินไก่โตก้อน หอนกินหอนวัวเมืองฟ้า อันก็ตกเกิ้งก็ไห้ อันก็ไห้เกิ้งก็เหี่ยว เป็นคนเต่าตั้งนานเป็นคน เป็นคนอย่าฟังความผู้โตงัว กงผู้โตควาย ฟังความงัวตานขาย ฟังความควายตานขา ฟังความม้าตานขี่เตียวตางเด้ อันก็ตกเกิ้งก็ไห้ อันก็ไห้เกิ้งก็เหี่ยว เป็นคนเต่าตั้งนานเป็นคน เป็นคนอย่าฟังความผู้โตแห้งเกิ้งผู้โตกา ฟังความแห้งมันบ่แม่นอา ฟังความกามันบ่แม่นหนู บ่แม่นเอ็ม อันก็ตกเกิ้งก็ไห้ อันก็ไห้เกิ้งก็เหี่ยว เป็นคนเต่าตั้งนานเป็นคน เป็นคนอย่าฟังความผู้ผีเสือเนอผีไป ผีจังเจือเลยขวัญเอ้ย เมื่อผีเมื่อผีบ่ถ่า หมอแห้งฟ้าหาตั้งคืนบ่ไหล ฟ้าแลดฮ้อนจี้แล่นเข้าอยู่โฮมหกเลยขวัญเอ้ย ฟ้าฝนตกจี้แล่นเข้าอยู่โฮมซาง หกแน่สำหกเบาบาง ซางแน่สำซางเบาสอย บ่มาย่อยในหำในบ่หำ ดินดำก้นตื่นตานจี้ปืนดินแกนมาเต็ง เลยขวัญเอ้ย เข้าเมืองผีดินละ มาเมืองผีดินแดง แกงจ่องแหลงเมืองผีน้ำขุน เขาบ่อุ่นเช้ามือผีกิน ขวัญกินบ่ไหล ไห้โวยโวย เพราะขวัญเอ้ย อันก็ตกเกิ้งก็ไห้ อันก็ไห้เกิ้งก็เหี่ยว เป็นคนเต่าตั้งนานเป็นคน เป็นคน อย่าฟังความผู้นก ไม่ฟังความผู้ตัวกวาง กวางมันกินหญ้าอยู่เจ้าวอ มามันกินหญ้าอยู่เล้าเขาเขียว อัน ตานเห็นตานที่คำปืนเมื่อขา ตานเห็นจันที่คำหน้าไม้ไกลเล็กไกลตองมายิแบน อันก็ตกเกิ้งก็ไห้ อันก็ไห้เกิ้งก็เย้า เป็นคนเต่าตั้งนานเป็นคน เป็นคน เฮาฟังความผู้หมอหลวงกูเล่า ฟังความผู้หมอเฒ่าหมอแก่กูสอน จังจีนอนปูมอนจี ได้นอนดีเสือซ่อน นอนเสือหอมวาฟ้านิน จีนอนเสือขอบเหลือง จีได้นอนเสือขอบแดง จีนอนแปง ดูแปงลานแปงหันเฒ่า นอนเจ้าตื่นสาย จีนอนสายหันแสง จีนอนแข็งตะเวน จีนอนเย็นหันกำ อายุเฮือนตั้งขันเสาเนื้อควันเลยขันเสานี่ญานี จีไปไปญาไปซักไปหับไปกะไฮมานา ก็กันเลยซักไปไปกะนามาบาน จานไปเดียว อยู่เฮือนนอนเฮือน อยู่เฮือนดูมอนลายนอนหายดูฐานคุ้ม หน้าเขาจุงกิ้งลางอยู่หมั่นปั่นต้นแก้วต้นมา อยู่ยืนนอนยืนเรียกขวัญเลย โอ้ มาขวัญเอ้ย ทีนี้น่ะ เอ็ดเข่าเอ็ดขวัญตั้นมิงเดียว ยังให้รู้เต่ารู้หลาน จังกึดจังเอา จังไม่เอ็ดเข่าเอ็ดขวัญตั้นมิงเห่าหนีแล้วก็เห่า หอมเสีย จางวางสะใส หอมจะเจ็บแข้งเบื้องขา ขวาเจ็บขาเบื้องซ้าย หอม อายุดีไม่แห้งเฒ่าแก่มันยืนเน้อ เขานี่น่ะ เฮาเป็นต้นโพธิ์โตโฮม เฮาลูกเฮาตานได้ ลูกหลานเนี่ยอาศัยใต้ปึงเลยเขานี่น่ะ แล้ว แล้ว ผูกแขนก่อนนะ แล้ว แล้ว เอาออกกู แล้วกูปาทางตก ปาทางตกไว้ เอาให้เขา
เสียดายนะ นี่ครับ เป็นพิธีบายศรี เป็นบายศรีสู่ขวัญสำหรับชนไทยทรงดำนะครับ
ไปซะ
เงินก่อน เงินก่อน เงิน
คิดนะเนี่ยนะ
เอา ดีมีแฮง ลูกก็ลูกก็เต้า ลูกก็ลูกก็หลาน ลูกหลานเราดี เป็นที่มาของประชาชนทั่วไป
เป็นเอาเป็นโต
นี่
ผมเอง เป็น
ไป
แล้วเมื่อกี้ส่งให้เราเมื่อเช้ามา
เงิน อุ้ย มันเป็นทางก็เอาผู้เสร็จแล้วออกเลย
เดี๋ยวออกไปก็เลย
เอาผู้ถอยออกดีสุดว่า
มีได้ตอนนี้เนาะ มีเงินมา เงินไม่คนเลย
แต่ที่นี่กูเอานั่นก็เอามาคือว่านี่ก็ถึงมากูมานั่งคุยนะ ข้างหน้าเอาไปเรือน เม็ดคอเม็ดโศกเม็ดโบกเม็ดไผ่นะครับเนี่ย อันนี้ เอาอีก ไปจอดไป เก็บไม่นวัดเอาไปเอาเม็ดเลย อันนี้เลยนะเอาไป
อันนี้เหรออาจารย์
อาจารย์ก็เอา
เอาอันนี้เอาถุงนะ ใส่ถุงระเบียงใส่ เอ็นมีถุงไหมใส่นี่ให้
เอาสมุน
เออเห็นแล้วเห็นแล้วขอบคุณมาก
นี่นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับเจ้าพิธี
จำได้ จำไหลของแม่ขุนกันมา
นี่นะครับ แม่มดจำผมได้
เอา อันนี้